เบิ่ง ป๊าป๋าเบิ่งหันเห็น แมวสีส้มมันเข้ามาในบ้านเฮา เบิ่ง เหมียวสิเลาะ เบิ่งมันก่อน มันไปหลีไสเห็นแวบๆว่างั้น เดี๋ยวไปตามหามันก่อน ว้าว้าวย่างหามันก่อน ไปทางไหนน้อ ไว้ ค่อยๆย่องเข้ามาเรื่อยๆ ค่อยๆเฮาสิเข้าไปสำรวจเบิ่งในบ้านเขามีหยังบ่ ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ เฮ้ย ว้าย เขาเห็นเราแล้วหมอบหมอบก่อนนะหมอบหมอบหมอบ หมอบก่อน เฮ้ยมันแนมเห็นบ่น้อมันเห็นเราบ่น้อ อย่าเด้ อย่านะ อย่าเข้ามาใกล้นะ เหมียวสู้นะ เหมียวสีส้มสู้นะ อย่ามาใกล้นะ เขาเห็นเรายังวะ เฮ้ยอย่า เฮ้ย นั่น เห็นมันแล้ว ค่อยๆย่องเข้าไป ตบบ้องหูมันจักบาทเบิ่ง มันเข้าข้ามถิ่นเฮา บ่ได้บ่ได้ ย่างไปเสียมจักบาทเบิ่งก่อนนะ มามันคือกล้าเข้ามาบ้านเฮาวะ โอ้ยค่อยๆย่องเห็นนั่นเห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว เห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว เอ๊ะเขาเข้ามาใกล้แล้วถอยก่อน ถอยตั้งหลักก่อน ถอยก่อน สิไปลี้อยู่หม้องใดน้อลี้หลังกระเบื้องก่อนนะ ไปแอบอยู่หลังกระเบื้องก่อน ย่องเข้าไปใกล้ๆมันเรื่อยๆ เข้าไปใกล้มันเรื่อยๆ หา ใกล้ๆเดี๋ยว ใกล้เดี๋ยวจัดการเลย อย่าอย่าอย่า ออกมาเลยออกมาดวลกันข้างนอกนี่ อย่าไปลี้ใต้กระเบื้องออกมา มามาสู้กันเลยมา มา โอ้ เก่งคักป้าป๋าอยู่ใกล้นี่ เห็นป้าป๋าอยู่ใกล้นี่เก่งกับเขาคักโอ้คักคักลูกบ้านนี่ โอ้ซ้ำนี่ละพี่น้องเก่งขนาด